เนรุชาดก ชาดกว่าด้วยอานุภาพของเนรุบรรพต ครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปักธงชัยขึ้นในชมพูทวีป พระอริยสัจอันกระจ่างจริงพิสูจน์ได้มีผลชัด ก็กลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่มหาชนพากันชื่นชมศรัทธาอย่างที่สุด สงฆ์สาวกในพุทธศาสนาจาริกไปที่แห่งใด ที่แห่งนั้นจะกลายเป็นสถานที่อันวิเศษ เป็นที่รวมเหล่าศรัทธาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่งออกธุดงค์ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วได้ทำรุกขมูลปฏิบัติอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น
ที่นี่ช่างเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งนัก เอาละ เรานั่งวิปัสสนาใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ดีกว่า
ภิกษุหนุ่มปฏิบัติธรรมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างเคร่งครัด ชาวบ้านที่ผ่านมาพบเห็นก็เกิดเลื่อมใสในอิริยาบถของภิกษุรูปนี้ จึงคิดจะสร้างบรรณศาลาถวาย
ดูสิ ภิกษุรูปนี้ กิริยาท่าทางช่างน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก
ข้าว่าเราสร้างบรรณศาลาในหมู่บ้านให้ท่านใช้ปฏิบัติธรรมดีกว่า
วันหนึ่งหลังจากที่ภิกษุบวชใหม่เดินจงกรมเสร็จ นายบ้านของหมู่บ้านแห่งนั้นก็เข้ามากราบนิมนต์
อาราธนาท่านผู้เจริญ
เจริญพรเถอะโยม มีอะไรหรือ
กระผมและชาวบ้านนิคมนี้เห็นวัดปฏิบัติของท่านแล้วก็เกิดศรัทธายิ่งนัก จึงได้ช่วยกันสร้างบรรณศาลาถวาย ขอพระคุณเจ้าเก็บเครื่องบริขารไปใช้เป็นเสนาสนะจนพ้นฤดูพรรษาเถิด
ภิกษุหนุ่มรับนิมนต์แล้วจึงย้ายไปปฏิบัติธรรมยังบรรณศาลาที่ชาวบ้านสร้างถวาย ยิ่งผ่านไปหลายวัน ชาวบ้านก็ยิ่งชื่นชมในอิริยาบถงดงามของภิกษุรูปนี้ การถวายภัตตาหารคาวหวานทั้งเช้าและเพลก็มิได้ขัดสน คณะศรัทธาพากันเปลี่ยนเวียนกันนำมาถวายมิได้ขาด
พรุ่งนี้ท่านอยากฉันอะไรก็บอกได้นะขอรับ
อะไรก็ได้ แล้วแต่โยมเถิด เมื่อเราครองเพศบรรพชิตแล้ว ย่อมไม่เลือกอาหาร
งั้นพวกเรามาทำหลายๆอย่างดีกว่า ท่านจะได้เลือกฉันได้
ย่ำสนธยาชาวบ้านต่างพากันมาฟังพระธรรมเทศนาเป็นประจำทุกคืนซึ่งภิกษุหนุ่มก็บรรยายตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้ไม่ผิดเพี้ยน แต่ความไม่เพียรย่อมเกิดขึ้นได้ทุกขณะ การดำเนินพระธรรมเทศนาที่มีขึ้นทุกค่ำคืนนั้นก็เริ่มเสื่อมความนิยมลงไป
วันนี้ข้าทำงานเหนื่อยทั้งวัน คืนนี้ว่าจะนอนแต่หัวค่ำคงไม่ได้ไปฟังธรรมแล้วละ
ข้าก็เหมือนกัน ฟังธรรมจนเริ่มเบื่อแล้ว อยู่ฟังเมียบ่นบ้างดีกว่า
ข่าวการอุปถากะพระสงฆ์ของคนในหมู่บ้านครั้งนี้ได้แพร่ออกไปทั่วทำให้นักบวชคณะอื่นๆถือโอกาสเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อกอบโกยผลประโยชน์จากชาวบ้าน เริ่มจากพวกสัตวาทที่ชุมนุมกันอยู่ทั่วไปนอกนครสาวัตถีและชายแดนโกศลรัฐ
เชิญท่านนักบวชมาพำนักในธรรมศาลาก่อน
<laughs> สบายจริงๆมีที่พักและยังมีอาหารดีๆให้กินอีกด้วย
อย่าตระกะให้ชัดเจนนักสหาย เดี๋ยวชาวบ้านจะสงสัยในความเป็นนักบวชของเรา
ชาวบ้านได้ต้อนรับสัตวาทไว้ที่เดียวกันกับภิกษุเถรวาทและทำการนับถือกราบไหว้แทนเถรวาท คำสอนของเราคือยึดอัตตาเป็นสรณะเอาตัวตนเป็นหลักทั้งโลกนี้และโลกหน้า
น่าเลื่อมใส
ต่อไปพวกเราทั้งหลายจะหันถวายสักการะพวกท่านกันทั้งหมด
ต่อมาเมื่อคณะอุจเฉทวาทผ่านมาชาวบ้านก็เชิญชวนให้มาอาศัยยังบรรณศาลาและพากันนับถือแทนลัทธิสัตวาทอีก
เชิญท่านนักบวชพักผ่อนดื่มกินกันให้เต็มที่เลย
หลักปฏิบัติของลัทธิเราคือยึดอัตตาตัวเองแค่ชาตินี้เท่านั้น
ยึดอัตตาตนเองแค่ชาตินี้ดีกว่าหวังชาติหน้าที่มองไม่เห็นพวกข้านับถือท่านนักบวชยิ่งนัก
แม้แต่พวกอเจลวาทชีเปลือยศิษย์มหาวีระต่างก็ได้รับการต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีจากชาวบ้าน
<laughs> ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ช่างโง่เขลานัก ดูสิกราบไหว้พวกเราราวกับเป็นเทพเจ้าแน่
นั่นสิ นักบวชอย่างเราได้รับการยกย่องและได้อาศัยร่วมสำนักกับศิษย์พระศากยโคดมเชียว <laughs>
ในขณะที่นักบวชอื่นๆต่างพึงพอใจที่ได้อาศัยใต้ชายคาเดียวกับสาวกของพระศาสดา ภิกษุหนุ่มกลับต้องจำยอมอยู่อย่างไม่สงบใจในสำนักร่วมกับนักบวชเหล่านี้
หลวงพี่ไม่สนใจมานั่งร่วมวงฉันข้าวกับพวกข้าหรือ <laughs>
เป็นบุญของพวกข้าจริงๆที่ได้อยู่ร่วมกับชายคาเดียวกับศิษย์พระศากยโคดม
ครั้นออกพรรษาปวารณาแล้ว ภิกษุหนุ่มจึงได้ออกจากเสนาสนะนั้น กลับไปเฝ้าสมเด็จพระพุทธศาสดา ณ พระเชตวันมหาวิหาร และกราบทูลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ทรงวินิจฉัย สมเด็จพระพุทธศาสดาสดับเหตุดังกล่าวแล้วทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตในอดีตการก่อนแม้กำเนิดในสกุลปักษายังไม่ยอมอยู่ร่วมกับผู้ไร้คุณธรรมแม้สักวันเดียว เมื่อเหล่าสาวกทูลขอให้ทรงประทานเรื่องในอดีตนั้นก็ทรงสาธกขึ้นด้วยเนรุชาดกดังนี้ ในอดีตชาติเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีณภูเขาจิตตกูฏปลายทุ่งข้าวสาลีริมป่าหิมพานต์ยังมีหงส์ทองครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่งขณะหงส์สองพี่น้องกำลังบินท่องเที่ยวอยู่ในท้องที่หิมพานต์ได้เห็นสีสันสวยงามทอประกายมาจากภูเขาลูกหนึ่งไกลๆ
ท่านพี่ดูนั่นสิ ภูเขาลูกนั้นสีทองเหลืองอร่าม สวยงามจริงๆ
ภูเขาที่มีแสงทอประกายลูกนั้นน่ะหรือ ต้องมีอะไรแน่ๆ เราบินไปดูกันดีกว่า
ด้วยความสงสัยพญาหงส์และหงส์ผู้น้องจึงบินไปยังภูเขาลูกนั้น เมื่อเข้าไปใกล้พญาหงส์ผู้พี่รำลึกได้ว่าภูเขาลูกนี้คือเนรุบรรพตนั่นเอง
ท่านพี่ดูสิ สัตว์ที่นี่ต่างมีสีสันดั่งทอง งดงามนัก
เนรุบรรพตแห่งนี้เป็นภูเขาวิเศษ สัตว์ใดๆก็ตามเมื่ออยู่ที่นี่จะมีสีสันสวยงามดังทองทุกตัว
เหล่านกแร้งนกกาหมาในหมาจิ้งจอกแมวป่าตะกวดอีกทั้งเสือสางต่างๆพากันมาชุมนุมกันมากมายเพราะชื่อเสียงของเนรุบรรพตแห่งนี้สัตว์ทุกตัวเมื่อเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของเนรุบรรพตแห่งนี้ต่างมีสีกายเป็นสีทองงดงามทุกตัว
กา กา ไม่ได้มีแค่หงส์ทอง กาอย่างข้าก็ยังเป็นสีทองได้
ราชสีห์ก็ราชสีห์เหอะหมาจิ้งจอกสีทองอย่างข้าก็ดูสง่าไม่แพ้กันละนะ
โอ้โห ดูสิ แม้แต่หนูสกปรก เมื่ออยู่ที่นี่ยังดูสวยงามปานนั้น
น้องเอ๋ย สัตว์สกุลใด จิตและพฤติกรรมก็ย่อมเป็นไปตามสัญชาตญาณตน ไม่อาจเปลี่ยนสีได้ดังภายนอกหรอก
เจ้ากา เจ้าขโมยแก้วจากรังของข้าหรือ เจ้าเนี่ย มันขี้ขโมยจริงๆ
ใครจะขโมยของเจ้า เจ้าหนูสกปรก ใครจะขโมยของสกปรกของเจ้ากัน
อีกา แม้สีสวยดุจหงส์ทอง แต่มิอาจเลิกนิสัยขโมย และหนูผู้สะสมของสกปรกก็มิอาจเปลี่ยนพฤติกรรมตามสีตัวตนของมันเช่นกัน
จริงของท่านพี่ หมาในและจิ้งจอก แม้ในรัศมีวิเศษของเนรุบรรพตก็มิอาจเลิกวิสัยสุนัขได้
เนรุบรรพตแห่งนี้ แม้จะมีความวิเศษ แต่ก็ไม่สามารถทำให้สัตว์ดีเหมือนกันได้ สัตบุรุษนั้นไม่บังควรคบหาผู้ทุศีลเลย
และแล้วพญาหงส์ทั้งสองก็ชวนกันกลับไปยังเขาจิตตกูฏอยู่กับหมู่หงส์ของตนต่อไป พระพุทธองค์ทรงจบพระธรรมเทศนานี้แล้วทรงประกาศสัจธรรมให้ภิกษุนั้นดำรงโสดาปัตติผล ในพุทธกาลสมัยหงส์ผู้น้องกำเนิดเป็นพระอานนท์พญาหงส์ผู้พี่เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า